โอเคฮะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Kuroki อีกแล้วนะครับผม ก็วันนี้เนี่ยจะมาอยู่ในหัวข้อสัตว์ในตำนานอีกแล้วนะครับผม ซึ่งไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะชอบกันหรือเปล่านะครับผม แล้วก็ถ้าต่อจากสัตว์ในตำนานจะทำอะไรต่อใช่ไหม ก็ผมคิดว่าน่าจะทำ cast เกมต่อไปเรื่อยๆนะครับผม ก็เดี๋ยวรอ ติดตามกันได้เลยนะผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะชอบกันหรือเปล่านะผมหวังว่าเพื่อนๆจะ ชอบและยังรอติดตามกันอยู่นะครับผม แล้วก็วันนี้เนี่ยหัวข้อสัตว์ในตำนานเนี่ยจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับเลวิอาธานหรือ leviathan นั่นเองครับผม โอ้เดี๋ยวว่าเรื่องนี้เนี่ยหลายคนอ่ะเคยได้ยินแล้วหรือเคยเห็นผ่านสื่อต่างๆนะครับผมเห็นเขาว่ากันว่ามันเหมือนมังกรตัวใหญ่ที่ได้รับพลังจากเทพนั่นเองครับผม แล้วก็ ผมไปหาข้อมูลมาก็ค่อนข้าง หายากลำบากเหมือนกันนะครับผม แล้วก็เพื่อให้เป็นการรอช้าเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันเลยครับผม leviathan เลวิอาธานเนี่ย มาจากตำนานของพวก ฮีบรู เป็นสัตว์ในตำนานที่มาจากทะเลลึกมีลักษณะคล้ายมังกรจำบางพวก คือมันจะมีลำตัวที่ยาวขนาดใหญ่ หัวยาว ฟันแหลมคม แต่ส่วนใหญ่ที่พบไม่มีเขา มีปีกที่กลางลำตัว ส่วนมากมักจะออกไปทางครีบ มีนัยตาที่ดุร้าย เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีพลังเวทร้ายกาจมาก เห็นบอกว่าใช้เวทมนต์ได้ เป็นสัตว์ที่ควบคุมผืนน้ำแห่งท้องทะเล บางทีเชื่อว่าสามารถควบคุมฤดูฝนเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดพายุครั้งใหญ่ ส่วนใหญ่จะไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อมนุษย์ นอกจากชอบอยู่อย่างสันโดษและโดดเดี่ยว บางคนนับว่านับเป็นเจ้ามังกรแห่งผืนน้ำได้เลย แล้วก็ศึกษาข้อมูลมาพบว่า leviathan เนี่ยเป็นสัตว์ร้ายทะเลตามความในพระคัมภีร์ไบเบิลของศาสนาคริสต์ อ้างไว้ใน พันธสัญญาเดิม ซึ่ง เห็นเขาว่ากันว่า leviathan เนี่ยเป็นจอมปีศาจแห่งความอิจฉาริษยาที่ตกเป็นตำแหน่งของมัน และเจ้า leviathan เนี่ยถูกกล่าวทั้งในคัมภีร์ชาวยิวและไบเบิล ว่ากันว่าเป็นสัตว์ทะเลขนาดยักษ์ที่มีหลายหัว มีฟันแหลมคมเหมือนจระเข้ มีดวงตาดั่งขนตาของตะวัน หมายถึง มันโผล่ตาขึ้นมาเหนือน้ำเหมือนที่จระเข้ทำเวลาล่าเหยื่อ ตามันจะโผล่พ้นน้ำมาอีกเล็กน้อย เหมือนพระอาทิตย์โผล่พ้นเหลี่ยมเขาในตอนเช้า บางครั้งมันก็ถูกกล่าวว่าพลังแห่งความสับสนวุ่นวายเมื่อสร้างโลก คัมภีร์ปฐมกาลกล่าวว่าในปฐมกาลพระเจ้า ทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดิน แผ่นดินก็ว่างเปล่า ความมืดอยู่เหนือน้ำ และพระวิญญาณพระเจ้าปกครองอยู่เหนือน้ำนั้น ก็ผืนนั้นนี่แหละคือพื้นที่สร้างความสับสนวุ่นวาย แล้วก็คือ leviathan ใช้คำว่า leviathan เนี่ยหมายถึง สัตว์ทะเลขนาดยักษ์หรือสัตว์ขนาดใหญ่ๆก็ได้ แต่ในภาษาฮีบรูใหม่ คำนี้มีความหมายเพียงคำว่าปลาวาฬเท่านั้น มีลักษณะเหมือนงูที่มีความยาวมาก ซึ่งปรากฏบ่อยมากในเกม แล้วก็ถ้าพูดถึงวาฬเลวิอาธานในปัจจุบันเนี่ย อันนี้ไม่รู้ว่าอันนี้ใช่ภาพจริงหรือเปล่านะครับผม ไม่แน่มันอาจจะไม่ใช่ตัวจริงก็ได้นะครับผม หรือถ้ามันใช่อันนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม แล้วก็ความหมายของชื่อก็คือผู้ที่ขาดความศรัทธาเลวิอาธานเป็นปีศาจที่คุ้นหูของหลายๆคน น่าอาจจะเป็นเพราะมันได้มีบทบาทหลายอย่างในพระคัมภีร์ของชาวคริสต์และชาวยิว ซึ่งปรากฏในบทแห่ง อิสยาห์ 27 นะครับผม แล้วก็เห็นได้ชัดว่าเลวิอาธานคือปีศาจที่มีรูปร่างเป็นงู รูปร่างคล้ายมังกร ผู้อาศัยในทะเลลึก ปกติจะถูกจัดให้มันเป็นเพศเมีย ในตำราก็ได้กล่าวไว้ว่ามันคืออดีตเทวทูตองค์หนึ่งในสวรรค์ แห่งโลกกำเนิดโลกร่วมกับเบเฮโมธกล่าวไว้ว่าเลวิอาธานกับเบเฮโมธกล่าวถึงในวันที่ 5 ของการสร้างโลก ในบางตำราได้กล่าวไว้ว่าทั้งสองจัดไว้ว่าเป็นเทวทูตที่ชั่วช้าที่สุด นักศึกษาคัมภีร์ไบเบิลบางคนที่ศึกษาเกี่ยวกับปีศาจคิดว่าเลวิอาธานก็คือเทียแมตของชาวบาบิโลนนั่นเอง แต่ว่าในคัมภีร์ไบเบิลจัดให้เลวิอาธานเป็นสัตว์ดุร้ายที่มันอาศัยในน้ำเป็นบทบาทของแมนดินที่กล่าวเอาไว้ว่าเมื่อถึงวันแห่งแฮมมาเกดอน วิญญาณที่ไม่บริสุทธิ์จะถูกกลืนกินเป็นอาหารของเลวิอาธาน แม้ว่ารูปร่างของมันจะไม่เหมือนกันสักเท่าไหร่นะแต่ยังไงก็ถูกจัดว่าเป็นตัวปีศาจที่ร้ายกาจและน่ากลัวที่สุดเท่าที่มนุษย์จินตนาการออก และในหนังสือเรื่อง Book of the Job ที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวคริสต์และฮีบรู เลวิอาธานถูกบรรยายว่าเป็นปีศาจร้ายที่มีลมหายใจเป็นพิษส่งร้ายกาจดั่งไฟ เมื่อมนุษย์ได้เห็นมันจะต้องกรีดร้องด้วยความกลัวอย่างช่วยเหลือไม่ได้ แม้แต่ทหารกล้าผู้ชนะมาหลายสงครามยังต้องกรีดร้องเหมือนผู้หญิงและยืนร้องไห้เหมือนเด็ก ความหวาดกลัวในปีศาจตัวนี้ได้มีมานานมาก ซึ่งถึงขนาดปรากฏใน Dead Sea Scroll แต่ที่น่าสนใจคือในบันทึกนี้บอกไว้ว่าสักวันหนึ่งบุตรแห่งแสงจะทำลายบุตรแห่งความมืด และนำมาซึ่งหายนะของเลวิอาธานทำไมมันถึงได้เป็นตัวแทนแห่งความอิจฉาริษยานะหรอ เพราะว่ามันมีทฤษฎีที่แตกต่างกันออกไป บางคนก็ว่ามันอิจฉาที่มนุษย์ได้อยู่ทั้งบนบกและในน้ำ มีอิสระเสรี แต่มันต้องถูกกักขังในท้องทะเลบ้างก็เพราะว่ามันอิจฉาในพลังอำนาจของพระเจ้า แต่ถึงอย่างไรมันก็แทนความหวาดกลัวในสมัยดึกดำบรรพ์ของมนุษย์ แต่คนคงคิดว่าเลวิอาธานอ่ะมันเป็นงูจริงๆ และไม่ใช่ภาษาฮีบรูที่แปลว่าปลาวาฬ และในเรื่อง Sacred Magic of Abramelin the Mage หนึ่งในคัมภีร์ไสยเวทของยุโรประบุว่ามีปีศาจระดับสูงถึง 4 ตนก็คือ 1. ลูซิเฟอร์ 2. leviathan 3. ซาตาน 4. เบลีอัล และลักษณะโดยย่อของเลวิอาธาน โดย 41 โดยเนื้อความแล้ว บทที่ 41 นี้กล่าวโดยย่อสรุปว่ามันเป็นสัตว์ทะเลขนาดยักษ์ เพศเมียมีหลายหัว มีพละกำลังมหาศาล มีโครงสร้างทางร่างกายที่แกร่งกล้า มีเกล็ดตามร่างกายที่หนาถึง2ชั้นซึ่งเปรียบเสมือนเสื้อนอก ที่แต่ละชั้นแนบชิดตัวและต่อกันเป็นเนื้อเดียวเหมือนตาผนึกที่แข็งแกร่งจนลมไม่สามารถผ่านเข้าออกได้ มีดวงตาที่ส่องสว่างเปรียบเสมือนแสงอันเจิดจ้าของอรุณรุ่ง หมายถึงถ้ามันโผล่ตาขึ้นมาเหนือน้ำเหมือนที่จระเข้ทำเวลาล่าเหยื่อ ตามันจะโผล่น้ำขึ้นมาเล็กน้อย เหมือนพระอาทิตย์โผล่พ้นเหลี่ยมเขาในตอนเช้า มีลักษณะฟันแหลมคมเหมือนจระเข้และสามารถพ่นไฟได้แม้แต่เพียงหายใจก็มีควันคุกรุ่นออกมาเหมือนหม้อเดือด มีเนื้อหนังมังสาที่อยู่ภายใต้เกล็ดเหล่านั้นก็คือหล่อติดกันแน่น จนไม่ว่าใครก็ไม่สามารถทำอะไรมันได้ อีกทั้งช่วงล่างก็มีสภาพเป็นเกล็ดแหลมคม อาวุธต่างๆไม่สามารถสร้างความเสียหายและระคายเคือง อีกทั้งหัวใจแข็งแกร่งเหมือนแท่นโม่หิน และในหนังสือ Book of Job เนี่ยมีการกล่าวถึงว่าเป็นปีศาจที่ไม่มีทางมนุษย์จะเอาชนะได้ เพราะมันเป็นปีศาจร้ายที่มีลมหายใจเป็นไฟ เมื่อมนุษย์ได้เห็นมันจะต้องกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวช่วยไม่ได้ แม้แต่ทหารผู้กล้าผู้ชนะมาหลายสงครามต้องกรีดร้องเหมือนผู้หญิงและยืนร้องไห้เหมือนเด็ก ซึ่งความหวาดกลัวของปีศาจตัวนี้ได้มีมานานมาก ซึ่งหากปรากฏใน Dead Sea Scroll และที่น่าสนใจคือในบันทึกนี้ บอกไว้ว่าสักวันหนึ่งบุตรแห่งแสงจะทำลายบุตรแห่งความมืดและนำมาซึ่งหายนะของleviathan ทำไมมันถึงได้เป็นตัวแทนของบาปแห่งความอิจฉาริษยาน่ะหรอ บ้างก็ว่าเป็นมีความทฤษฎีที่แตกต่างกันออกไป บ้างก็ว่ามันอิจฉามนุษย์ที่อยู่ได้ทั้งบนเขาพื้นดินและท้องทะเล มีอิสระเสรีแต่มันต้องถูกกักขังอยู่ในท้องทะเล บ้างก็ว่ามันอิจฉาในพลังอำนาจของพระผู้เป็นเจ้า และถึงอย่างไรมันก็เป็นตัวแทนของความหวาดกลัวตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพกาลของมนุษย์อยู่ดี และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของleviathan นั่นเองครับผม โอ้อย่าเจาะว่าเรื่องนี้เนี่ย เมื่อผมเคยเห็นในหลายๆเกมมาก แล้วก็หนังหลายเรื่องที่แบบเป็นเหมือนชาวกรีกต่อสู้กับปีศาจยักษ์อะไรอย่างเงี้ยเลยครับผม ถ้าที่ผมเคยเห็นเป็นเรื่องแรกก็คือเรื่อง Clash of Titan ที่พระเอกมาสู้กับคาเคนแต่ไม่รู้ว่าleviathanโผล่ในช่วงไหนครับผม แล้วก็ถ้าทุกท่านรักกันชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับผมและถ้าหากคำพูดคำจาไม่สุภาพหรือผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยและสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ